สวัสดีครับ ทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนานะครับ คลิปที่ท่านผู้ชมจะได้รับชมต่อไปนี้ครับ เป็นบทสัมภาษณ์พิเศษ Exclusive ของ ลิโอเนล เมสซี่นะครับ ที่ออกมาพูดหมดเปลือกเลยครับ เรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของตัวเขากับสโมสร โดยเป็นการยืนยันว่าจะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปในฤดูกาลหน้า แต่มันมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นแล้วเรากำลังจะได้รับฟังจากปากของเมสซี่ด้วยตัวเองนะครับ เครดิตในการแปลบทสัมภาษณ์แล้วก็ต้นฉบับของบทสัมภาษณ์นี้มาจากเว็บไซต์ Go Thailand แล้วก็เว็บไซต์ go dot com ที่ไปขอสัมภาษณ์พิเศษจากตัวของเมสซี่เองนะครับ ต้องขอขอบพระคุณเครดิตเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอ่ะไปรับชมกันในรูปแบบของ PODCAST ได้เลยครับ เริ่มต้นด้วยคำถามแรกนะครับ ทำไมคุณถึงต้องใช้เวลานานมากกว่าที่จะออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ เมสซี่ตอบว่าก่อนอื่นเลยหลังจากที่เกิดความพ่ายแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกที่ลิสบอนในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันเป็นเรื่องยากมากๆ เรารู้ว่าบาเยิร์นเนี่ยเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่ง แต่ไม่ใช่ว่าเราจะอยากแพ้แบบนั้น มันทำให้ภาพลักษณ์ของสโมสร ภาพลักษณ์ของบาร์เซโลนาเสียหาย เราทำให้ภาพลักษณ์ต่างๆ มันดูแย่มากๆ มันผิดไปจากสิ่งที่เราคิดไปหมดเลย ผมเนี่ยไม่อยากจะทำอะไรเลยหลังจากที่จบเกมนั้น อยากจะรอให้เวลามันผ่านไปเรื่อยๆก่อน แล้วค่อยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้น คำถามต่อทำไมคุณถึงไปบอกบาร์ซ่าว่าคุณอยากจะย้ายทีม เมสซี่ตอบว่าผมบอกสโมสรรวมถึงท่านประธานโจเซฟมาเรียบาโตเมลว่าผมเนี่ยอยากจะย้ายทีม ผมบอกเขามาตลอดตลอดทั้งปีเลย ผมเชื่อว่ามันถึงเวลาแล้วที่ควรจะเปิดทางให้กับกลุ่มนักเตะสายเลือดใหม่ ผมเชื่อว่าสโมสรเนี่ยต้องคว้านักเตะที่อายุน้อยเข้ามาร่วมทีม กลุ่มนักเตะใหม่ๆที่จะเข้ามาช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสโมสร แล้วผมก็คิดว่าช่วงเวลาของผมกับบาร์ซ่าเนี่ยมันจบลงแล้ว ผมรู้สึกเสียใจนะ เพราะว่าผมเนี่ยพูดอยู่เสมอว่าผมอยากจะปิดฉากอาชีพค้าแข้งของผมกับบาร์เซโลนาที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นปีที่ยากมากๆเลย ผมพยายามอย่างหนักระหว่างการฝึกซ้อม การลงสนาม รวมถึงในห้องแต่งตัวด้วย ทุกอย่างเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับผม มันถึงเวลาแล้วที่ผมเนี่ยต้องมองหาความท้าทายใหม่ๆ แต่ มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะผลการแข่งขันในเกมกับบาเยิร์นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันไม่ใช่ ผมเนี่ยคิดถึงเรื่องของการย้ายทีมมานานแล้ว ผมบอกประธานสโมสรไปแบบนั้น แล้วประธานก็บอกกับผมเสมอว่าเดี๋ยวหลังจากจบฤดูกาลเนี่ยผมก็จะได้ตัดสินใจว่าผมจะอยู่ต่อหรือผมจะย้ายทีม แต่ในท้ายที่สุดแล้วประธานก็ไม่รักษาคำพูดของตัวเขาเอง คำถามต่อมาคุณรู้สึกเหงาบ้างไหมเวลาคุณที่โดนวิจารณ์ต่างๆนานา ทุกอย่างเสียเสียหายเนี่ยมันมักจะมาลงที่ตัวคุณเสมอ เมสซี่ตอบว่าไม่เลยผมไม่ได้รู้สึกเหงา ไม่รู้สึกเด็ดเดี่ยวแม้แต่นิดเดียว มีหลายๆคนที่อยู่เคียงข้างผมเสมอ แค่นั้นมันก็เพียงพอแล้ว ผมมีครอบครัว มีเพื่อนฝูง มีภรรยา มีลูกๆของผม แค่นี้แหละมันก็ทำให้ผมแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แต่ผมเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่ผมได้ยินจากผู้คน จากผู้สื่อข่าว จากคนที่มาตั้งคำถามกับความทุ่มเทของผมที่มีต่อสโมสรบาร์เซโลนาแล้วก็พูดกันไปต่างๆนานา ผมคิดว่าตัวผมเนี่ยไม่ควรจะได้รับสิ่งนั้น มันทำให้ผมเนี่ยโอ้โหเหมือนกับเป็นผู้ร้ายเลย ผมได้แต่ขอความเห็นใจจากผู้คนในโลกของฟุตบอลมันยากมากๆเลยนะ แล้วก็มีแต่คนจอมปลอมมากมาย เรื่องที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยมันช่วยผมเห็นคนโกหกหลายต่อหลายคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของผม มันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดกับความรักที่ผมมีให้กับสโมสรแห่งนี้ เพราะว่ามันความรักของผมเนี่ยมันกลับถูกคนภายนอกตั้งคำถาม ไม่ว่าผมจะอยู่หรือผมจะย้ายทีม ความรักที่ผมมีต่อสโมสร ความรักที่ผมมีต่อบาร์เซโลนาจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน คำถามถัดมามีคนพูดถึงเรื่องต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงิน เรื่องของเพื่อนของคุณ อะไรที่ทำให้คุณเนี่ยเจ็บปวดมากที่สุด หลังจากที่คุณต่อสู้เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของเสื้อบาร์เซโลนามาตลอด ยี่สิบ ปี เมสซี่ตอบว่าทุกๆอย่างเลย ทุกอย่างมันทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดมาก เรื่องเพื่อนของผม เรื่องเงินไม่ว่าจะเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายที่คนเขาพูดกันเนี่ย มันทำให้ผมเจ็บนะ ผมเนี่ย ให้สโมสรมาก่อนเป็นอันดับแรก ผมไม่เคยคิดถึงเรื่องอื่นเลย ผมให้สโมสรก่อนเป็นอย่างแรก ผมมีโอกาสที่จะย้ายออกจากบาร์ซ่าตั้งหลายครั้งแล้ว เรื่องเงินมันไม่ใช่เรื่องสำคัญเลย ผมอยากจะบอกว่าถ้าผมย้ายทีมเนี่ย ไปอยู่กับทีมอื่น ผมได้เงินมากกว่าที่รับอยู่กับบาร์เซโลนาด้วยซ้ำไป แต่ผมก็พูดอยู่เสมอว่านี่คือบ้านของผม นั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวด แล้วตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่ การตัดสินใจว่าจะไปที่อื่นที่ดีกว่าเนี่ย การตัดสินใจครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่ยากมากจริงๆสำหรับตัวผม ผมรู้สึกว่าตัวเองต้องการความเปลี่ยนแปลง ต้องการเป้าหมายใหม่ๆในชีวิต ต้องการอะไรที่มันมีความแปลกใหม่บ้าง คำถามต่อมาในท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นเรื่องยากที่จะหันหลังให้กับช่วงเวลา ยี่สิบ ปี ชีวิตทั้งชีวิตของคุณ ครอบครัวที่อยู่ในบาร์เซโลนา เมืองแห่งนี้ แล้วนั่นก็เป็นเรื่องที่หนักหนาในการตัดสินใจ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว คุณจะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปใช่หรือไม่ เมสซี่ตอบว่าแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องยากมากที่ผมต้องมานั่งตัดสินใจในเรื่องที่มีความสำคัญกับชีวิตของผมขนาดนี้ มันไม่ได้มาจากผลการแข่งขันอะไรต่างๆเลย ผมพูดอยู่เสมอว่านี่คือบ้านของผม ผมอยากจะแขวนสตั๊ดที่นี่ ผมพูดอยู่เสมอว่าผมต้องการโปรเจกต์ที่สามารถก้าวไปถึงการลุ้นแชมป์ได้ ผมอยากได้แชมป์กับสโมสร เพื่อขยายตำนานของบาร์เซโลนา ให้คนพูดถึงความสำเร็จของสโมสรออกไปเรื่อยๆ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่เคยมีโปรเจกต์อะไรเลย ในยุคสมัยของบอร์ดบริหารชุดนี้ พวกเขาเอาแต่เล่นปาหี่ เอาแต่ทำอะไรก็ไม่รู้ อุดตรงนั้น อุดตรงนี้ แก้ไขอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ถูกจุดเลย อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ ผมคิดถึงประโยชน์ของครอบครัวแล้วก็สโมสรอยู่เสมอ คำถามต่อมาเกิดอะไรขึ้นตอนที่คุณบอกครอบครัวคุณว่าคุณอยากจะย้ายออกจากบาร์เซโลนาแล้วนะ เมสซี่ตอบว่าตอนที่ผมบอกภรรยากับลูกๆของผมเนี่ยว่าผมอยากจะย้ายทีม โอ้โห ครอบครัวผมเนี่ยเกิดดราม่าครั้งใหญ่เลย คนทั้งครอบครัวผมเนี่ยพากันร้องไห้ใหญ่เลย ลูกๆของผมเขาไม่อยากให้ผมย้ายออกจากบาร์เซโลนาเขาบอกผมว่าเขาไม่อยากเปลี่ยนโรงเรียน ไม่อยากหาเพื่อนใหม่ ผมอยากจะมองไปข้างหน้า ผมอยากจะเล่นในระดับสูง ผมอยากจะคว้าแชมป์ ผมอยากจะได้ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก คุณจะแพ้หรือจะชนะก็ได้ เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันที่ยากมากๆ แต่คุณต้องสู้ให้ได้ก่อน อย่างน้อยในท้ายที่สุดถ้าเราสู้ได้เมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์เหมือนกับที่เราแพ้โรม่า แพ้ลิเวอร์พูล แพ้บาเยิร์นมิวนิก เราจะไม่แพ้ยับเยินแบบนี้ มันทำให้ผมตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่ผมจะย้ายทีม อย่างที่ผมบอกไป ผมคิดแล้วแล้วก็มั่นใจแล้วว่าผมมีอิสระที่สามารถย้ายทีมได้ เพราะประธานสโมสรบาโตเมลเนี่ยบอกกับผมเสมอ หลังจากจบฤดูกาลให้ผมตัดสินใจได้เลยว่าผมจะอยู่หรือผมจะไป พอมาตอนนี้เนี่ยพวกเขากลับมายึดถือสัญญาบอกว่าผมไม่ยอมแจ้งล่วงหน้าก่อนวันที่สิบมิถุนายนเฮ้ยแต่ผมจะบอกให้นะ วันที่สิบมิถุนายนเนี่ยเรายังแข่งลาลีกาสเปนกันอยู่เลยท่ามกลางการระบาดของไวรัส COVID19 มันก็เลยทำให้ฤดูกาลเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยและผมจะไปแจ้งล่วงหน้าได้ยังไงนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมยังเล่นให้กับสโมสรต่อตอนนี้ผมก็ยังคงต้องเล่นให้สโมสรต่อไปเพราะประธานสโมสรบอกผมว่าทางเดียวที่ผมจะย้ายทีมได้คือต้องมีทีมที่จ่ายค่าฉีกสัญญาเจ็ดร้อยล้านยูโรซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย มันมีอีกทางเลือกหนึ่งคือต้องสู้กันที่ศาลน่ะต้องฟ้องร้องกันผมไม่มีทางจะขึ้นศาลเพื่อฟ้องร้องบาร์เซโลนาเพราะนี่คือสโมสรที่ผมรัก นี่คือบ้านของผมสโมสรแห่งนี้มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวผมนี่คือสโมสรที่เปรียบดั่งชีวิตของผม สโมสรแห่งนี้สร้างชีวิตของผมมาแล้วผมจะไปฟ้องร้องสโมสรที่เป็นเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างของผมได้ยังไงบาร์ซ่าให้ผมมาตลอด แล้วผมก็ทุ่มเทให้กับสโมสรแห่งนี้อย่างมากเลยผมรู้ดีว่าไม่มีทางที่ผมเนี่ยจะขึ้นลงขึ้นศาลเพื่อฟ้องร้องบาร์เซโลนาได้เลย คำถามต่อมามันเป็นสิ่งที่คุณเจ็บปวดที่สุดหรือเปล่าที่คุณเห็นว่าคุณเนี่ยมีคนบอกว่าคุณทำร้ายบาร์ซ่าทั้งๆที่คุณต่อสู้เพื่อสโมสรแห่งนี้มานานหลายต่อหลายปีแล้วคุณก็ได้กลายเป็นเหมือนกับไอคอนของสโมสรบาร์เซโลนาไปแล้วมันเจ็บปวดขนาดไหนที่มีคนมาสงสัยในความทุ่มเทในความมุ่งมั่นของคุณ เมสซี่ตอบว่าโอ้โห ผมรู้สึกเจ็บปวดโคตรๆเลยแหละมันมีหลายๆข่าวนะที่โจมตีผมเนี่ยแล้วเหนือสิ่งอื่นใดมีแต่เรื่องโกหกเต็มไปหมดเลย นะทั้งสื่อ ทั้งหนังสือพิมพ์ต่างๆที่กระจายข่าวออกไปพวกเขาเนี่ยคิดกันไปเองว่าผมจะฟ้องร้องบาร์ซ่าเพื่อผลประโยชน์ของตัวผมเองคุณคิดดูผมไม่มีทางจะทำอะไรแบบนั้นผมขอย้ำตรงนี้เลยนะผมอยากจะย้ายทีมซึ่งมันเป็นสิทธิ์ของผมอย่างเต็มที่เพราะในสัญญาระบุเอาไว้ว่าผมย้ายทีมได้แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าผมย้ายแล้วทุกอย่างมันจบถ้าผมย้ายผมก็ต้องเสีย เงินจำนวนมากไปผมอยากจะย้ายเพราะผมคิดถึงเรื่องของฟุตบอลในช่วงสุดท้ายของชีวิตผมอยากจะเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขในช่วงหลังๆเนี่ยผมไม่เจอความสุขในสโมสรแห่งนี้เลย คำถามต่อมา มันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องมีความสุข คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้ชนะ คุณอยู่ในทีมที่ลุ้นแชมป์อยู่ตลอด หลายฤดูกาลที่ผ่านมาบาร์ซ่าไม่มีลุ้นในเวทียุโรปเลย คุณยังต้องนำบาร์ซ่าต่อไป แต่มีบางอย่างเปลี่ยนไปในทีมบาร์ซ่าใช่ไหม บางอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปในด้านของกีฬาบ้างหรือเปล่า เมสซี่ตอบว่าผมจะเล่นให้บาร์ซ่าต่อไป ทัศนคติของผมที่มีกับทีมนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าผมอยากจะย้ายทีมแค่ไหนก็ตาม แต่ผมจะทำมันให้ดีที่สุด ผมอยากจะได้แชมป์เสมอ ผมมีความเป็นนักสู้ และผมก็ไม่อยากยอมแพ้ใคร ผมต้องการสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อมอบให้กับสโมสร เพื่อมอบให้กับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็มอบให้กับตัวผมเอง ผมบอกไปแล้วว่าเราเนี่ยไม่ได้รับการสนับสนุนให้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตอนนี้มีโค้ชคนใหม่เข้ามา เขามีไอเดียใหม่ๆเข้ามา มันเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่เราก็ต้องรอดูด้วยว่าทีมเนี่ยจะมีปฏิกิริยายังไง เราต้องรอว่ามันจะทำให้เราสู้ในระดับสูงอย่างเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกได้หรือเปล่า สิ่งที่ผมบอกได้ก็คือผมจะยังคงอยู่กับบาร์ซ่าต่อในฤดูกาลหน้า และผมก็จะทุ่มเทเพื่อสโมสรแห่งนี้เหมือนอย่างที่ผมทำมาโดยตลอด คำถามต่อมาสิ่งแรกที่คุณคิดตอนที่มีคนบอกว่าคุณจะย้ายทีม เพราะคุณไม่ได้สนใจสโมสรบาร์ซ่าแล้ว คุณรู้สึกยังไง คุณโกรธไหม เมสซี่ตอบว่า โอ้โห ผมเจ็บปวดนะ ผมไม่โกรธหรอก แต่ผมเจ็บปวด ที่มีคนมาสงสัยในความทุ่มเทของผมที่มีกับสโมสรเนี่ย มาสงสัยความรักของผมที่มีต่อทีมแห่งนี้ ผมรักบาร์ซ่ามากๆ ผมคงไม่เจอ ผมคงไม่เจอที่ไหนที่ดีไปกว่านี้อีกแล้ว แต่ผมก็ยังมีสิทธิ์ที่จะสามารถตัดสินใจได้ ผมยังคงมองหาเป้าหมายใหม่และความท้าทายใหม่ๆ ในวันพรุ่งนี้ผมจะกลับไป เพราะที่บาร์เซโลนาผมมีทุกๆอย่าง ลูกชายของผม ครอบครัวของผม พวกเขาต่างเติบโตมาที่นี่ ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ไม่มีอะไรผิดที่ผมอยากจะย้ายทีม เพราะว่าผมต้องการมัน สโมสรก็ต้องการ มันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทุกฝ่าย คำถามต่อมา ครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญมากในชีวิตของคุณ พ่อของคุณมีช่วงเวลาที่แย่ ภรรยาของคุณรวมถึงลูกๆของคุณก็ด้วย พวกเขามีการถามอะไรคุณบ้างไหม พวกเขาพูดอะไรกับคุณบ้าง ตอนที่เห็นข่าวทางทีวีเนี่ย เมสซี่ตอบว่าโหตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันยากมากๆสำหรับทุกคนในชีวิตของผมเลยนะ ผมชัดเจนกับสิ่งที่ผมต้องการ ผมพูดไปแล้วความรู้สึกของผม ผมบอกพวกเขาไปหมด ภรรยาของผมเนี่ยถึงแม้ว่าเธอจะเจ็บปวด แต่เธอก็ให้การสนับสนุนผม แล้วก็เห็นด้วยกับการตัดสินใจของผม แล้วสมาชิกคนอื่นล่ะ อย่างลูกชายของคุณเป็นยังไงบ้าง คำถามต่อมา เมสซี่ตอบว่า โอ้โห ใช่ มาเตโอเนี่ยยังเด็กอยู่เขาไม่เข้าใจหรอกว่าข่าวที่รายงานไปเนี่ยหรือว่าสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยมันหมายความว่ายังไงเวลาต้องย้ายออกไปอยู่ที่อื่นหรือว่าต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่อื่นสัก สองถึงสาม ปี ส่วนเตียโก้เนี่ยเขาอายุมากกว่าหน่อยเขาก็ไปเจอข่าวทางโทรทัศน์แล้วเขาก็มาถามผมผมก็จริงๆผมก็ไม่อยากจะบอกอะไรเขาเยอะหรอกนะผมไม่อยากให้เขามารับรู้อะไรเกี่ยวกับการต้องบังคับให้เขาต้องย้ายบ้านต้องย้ายโรงเรียนต้องไปหาเพื่อนใหม่ๆคุณเชื่อไหมพอผมบอกอธิบายให้เขาฟังเนี่ยลูกผมร้องไห้เลยนะแล้วเขาก็บอกผมว่าพ่อพ่ออย่าไปเลยพ่อพ่ออยู่ที่บาร์เซโลนาต่อเถอะ ผมขอย้ำนะว่ามันทำให้ผมเนี่ย ตัดสินใจยากจริงๆยากมากๆมันเข้าใจได้นะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมมันเป็นเรื่องยากที่ผมต้องตัดสินใจเพราะตอนเด็กๆเนี่ยผมก็เคยจากบ้านของผมมาก่อน คำถามต่อมา แล้วเรื่องที่คุณส่งแฟกซ์ไปหาสโมสรล่ะมีคนพูดกันเยอะมากเลยว่าคุณเนี่ยได้รับคำแนะนำที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แล้วมันก็เป็นเรื่องที่แย่ด้วยกับการตัดสินใจที่จะสื่อสาร กับสโมสรด้วยการใช้วิธีส่งแฟกซ์โดยที่จะเป็นการไปพูดคุยกันโดยตรง คุณอยากจะพูดอะไรถึงเรื่องนี้บ้าง เมสซี่ตอบว่าการส่งบูโรแฟกซ์ไปให้สโมสรเนี่ยใครๆเขาก็ทำกันมันเป็นการส่งเอกสารทางการเพราะว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกประธานอยู่เสมอว่าผมอยากจะย้ายทีมถึงเวลาแล้วที่ผมต้องหาเป้าหมายใหม่หาทิศทางใหม่ในชีวิตค้าแข้งของผมแต่เขาก็บอกผมมาตลอดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันยังไม่อยากคุยตอนนี้นั่นโน่นอ้างไปเรื่อยแต่สุดท้าย มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย บาโตเมลไม่ได้แสดงให้เห็นเลยว่าเขามีความจริงใจกับผมการที่ผมส่งแฟกซ์ไปหาสโมสรเนี่ย เออมันคือการทำให้การย้ายทีมของผมมันเป็นทางการมากขึ้น มันเป็นการแสดงจุดยืนว่าผมมีอิสระและสำหรับออปชั่นต่อสัญญาผมจะไม่ใช้มันนะผมอยากจะย้ายทีมผมไม่ได้พยายามสร้างความวุ่นวายหรือโจมตีสโมสรแต่ผมอยากจะให้มันเป็นทางการว่าสิ่งที่ผมคิดเนี่ยผมตัดสินใจมาดีแล้ว คำถามต่อ ถ้าคุณไม่ส่งบูโรแฟกซ์ไปให้กับสโมสรเนี่ยบางทีสิ่งที่คุณแสดงออกมันก็จะถูกลืมใช่ไหมสุดท้ายมันก็จะไม่มีใครฟังคุณเหมือนเดิม เมสซี่ตอบว่าโอ้โหถูกต้องเลยถ้าผมไม่ส่งบูโรแฟกใบนั้นไปให้สโมสรเนี่ย มันก็เหมือนเดิมอ่ะผมพูดอะไรไปประธานเขาก็ไม่รับฟังผมผมมีเงื่อนไขต่อสัญญา ที่ที่ผมต้องเล่นต่อไปในฤดูกาลหน้านะ พวกเขาบอกผมเนี่ยคือผมไม่อยากบอกก่อนวันที่สิบมิถุนายนแต่ผมขอย้ำตรงนี้เลย ผมบอกก่อนล่วงหน้าไม่ได้เพราะเรากำลังแข่งขันกันอยู่มันยังไม่ใช่เวลาที่ผมจะมาบอกเรื่องอนาคตของผม นอกจากนั้น บาโตเมลเนี่ยก็บอกผมตลอดว่าเดี๋ยวให้ผมตัดสินใจหลังจากจบฤดูกาลเขาไม่เคยบอกนี่ว่ามันมี deadline มันมีการขีดเส้นตายอยู่ผมก็เลยอยากจะทำให้สโมสรเนี่ยเห็นอย่างเป็นทางการตามที่ผมเคยพูดมาตลอดแต่ผมก็คงจะไม่ไปสู้คดีอะไรหรอกเพราะผมเนี่ยไม่อยากจะต่อสู้กับสโมสรอันเป็นที่รักของผมผมย้ำจุดยืนเดิมว่าผมจะยังคงเต็มที่กับบาร์เซโลนาต่อไปในฤดูกาลหน้าคุณไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยแต่การบริหารในยุคของบาโตเมลมันเป็นอะไรที่ล้มเหลวมากๆ นี่คือบทสัมภาษณ์ Exclusive จากลิโอเนล เมสซี่เราได้เห็นมุมมองต่างๆเยอะแยะมากมายจากสิ่งที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อนอย่างที่ผมเคยพูดไปเสมอนะครับเมสซี่เป็นคนที่ ไม่พูดเยอะครับเป็นคนที่เงียบๆแต่เวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่เมสซี่ออกมาพูด ทั้งโลกต้องรับฟัง ทั้งโลกต้อง ต้องรู้ว่า เมสซี่อยู่ในจุดที่มันไม่โอเคแล้วซึ่ง บทสัมภาษณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันทำให้ผมแบบรู้สึกสงสารเมสซี่มากๆกับสิ่งที่เขากำลังแบกรับอยู่บนบ่า เราไม่มีทางรู้หรอกว่า ว่าเขารู้สึกยังไงถ้าเราไม่ไม่ได้ไปอยู่ในในจุดเดียวกับกับตัวเขา นะครับมาถึงตรงจุดนี้ผมยังคงมั่นใจ ในคำพูดของเมสซี่ว่าเขาจะยังคงทำทุกอย่าง เต็มที่เหมือนเดิมในซีซั่นหน้าเขาจะยังคงเล่นกับเราเหมือนเดิมแต่ สิ่งที่เมสซี่กำลังโดน กระทำโดยบอร์ดบริหารชุดนี้ความไม่มีสัจจะ ความไม่รักษาคำพูดการบริหารงานที่ห่วยแตก เมสซี่ไม่ควรมาเจออะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคาดหวังหลังจากนี้หลังจากที่บทสัมภาษณ์ตัวนี้ของเมสซี่ออกไปคืออะไร บาโตเมล คุณควรลาออกครับ นี่คือทั้งหมดของคลิปตัวนี้ครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับบทสัมภาษณ์จากทางเว็บไซต์ Go Thailand อีกรอบหนึ่ง วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ